ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน
ไม่เชื่อพี่จอยหรอก เชื่อว่าประเทศไทยมีบ่อน้ำมันอยู่นะครับ
นี่ยังไม่เลิกขุดอีกเหรอคะ โทษขนาดเขาลงทุนขุดสำรวจกันเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นล้านเขายังไม่เจอกันก็มีค่ะ สำรวจแล้วไทยมีแหล่งปิโตรเลียม Petroleum field ที่อีสานและอ่าวไทยค่ะ Petroleum field คือโครงสร้างธรณีวิทยาที่มีการค้นพบปิโตรเลียม และสามารถทำการผลิตได้ในเชิงพาณิชย์ มีผลประโยชน์ตอบแทนให้รัฐและชุมชนตามกฎหมาย ส่วนหลุมปิโตรเลียมหรือ Petroleum Well คือหลุมเจาะและหลุมผลิตมีหลายประเภท เช่นหลุมสำรวจที่อาจพบหรือไม่พบปิโตรเลียมกับหลุมพัฒนาและหลุมผลิตที่เจาะหลังจากค้นพบแล้ว ฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าเมื่อมีการลงทุนขุดเจาะสำรวจคือการค้นพบแล้วนะคะ เพราะอาจจะสร้างปัญหาในระดับชุมชนจนถึงระดับประเทศ การทำความเข้าใจเรื่องการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเป็นเรื่องสำคัญพอๆกับที่เราต้องเตรียมพร้อมในการเข้าสู่ AEC นะคะ เพื่อจะได้มีพลังงานใช้ไม่ขาดแคลน และจะได้รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน ศัพท์สอนรวยและจอย Avasada สวัสดีค่ะ